มาเด้อกินข้าวเด้อ
โอ้ย อยู่ในฝาตู้เย็นนั่นน่ะ บ่มีอะไรห่อซอหัวเลย
นี่
โอ้ย
ของแท้
มีสิ่ง
ส้ม ส้มหมู
ซื้อมาตลาดเลยนะ
ใส่เอาพริกหน่อย
ได้ยังว่าพริกบ่เด้อ ครับ มา กินแต่แซ่บแท้นี่
ดีบ่ ผู้ใดก็ว่ากินข้าวเป็นตาแซ่บ
ให้ไปหาพริกกับผมมา
มาเด้อ นี่เด้อ
เอาใหญ่
ข้าวเที่ยง ตอนนี้จักโมงวะ โน่ ตอนนี้จักโมง
จักโมงโน่
แม่นบ่าย 4 โมงหรอบ่
4 โมง 4 โมง
4 โมงแลง อ๋อ ล้างเครื่องซักผ้าสองตัว เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้ว 4 โมง
โอ้ย เที่ยงก็ยาก แย่งกันมาก็ยากอีก เอ้า ครับ มา จ้า จ้า เดี๋ยวยายไปเอาถุง ไปซื้อถุง
เพิ่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่งกินข้าวเที่ยงนี่